สวัสดีครับ ผมครู Janenarong Aramrattanachai นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากนะครับ ทั้ง สอง มิติกับ สาม มิติเลย อ่ะคือในในเรื่องเวกเตอร์เนี่ย เราจะมีจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย เพราะเวกเตอร์คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงความยาวเวกเตอร์แบบนี้ อันนี้คือขนาดมันนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ยาวกว่าเนอะนี่คือเวกเตอร์นะครับ มีขนาดยาวอะไรอย่างนี้ ส่วนทิศทางเนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย ซึ่งจุดสุดท้ายจะมีหัวลูกศรกำกับไว้นะครับ สมมุติถ้าเราบอกว่าเวกเตอร์ เอ บี นะครับ เป็นผลบวกของเวกเตอร์ u และ v อันนี้จากรูปนะ จะเห็นว่า u เนี่ยไปด้านขวา v ขึ้นไปข้างบนนะครับ เอ บี ก็คือจุดเริ่มต้น ไปจุดท้ายเนี่ยจุดเริ่มต้นนี่คือจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้น เอ บี ก็เลยมาฝั่งนี้ โอเคนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันขยับไปด้านขวา หนึ่ง สอง สาม ขยับไปด้านขวา สาม ช่อง ขยับขึ้นไปข้างบน หนึ่ง สอง ขยับขึ้นไปข้างบน สอง ช่อง หมายความว่าขยับไปด้านขวา สาม ขยับขึ้นไปข้างบน สอง แล้วเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้ครับ เวกเตอร์ สาม สอง โอเคนะครับ หรือเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้ครับ ครับ สัญลักษณ์นี้ สาม สอง แบบนี้นะครับ นี่คือเวกเตอร์ สาม สอง อ่ะ แล้วก็ถ้าเราดูที่เวกเตอร์ โอ ซี จาก O ไป C แบบนี้นะ จาก O ไป C จะเห็นว่ามันขยับไปด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ขยับไปด้านซ้าย สี่ ช่องนะครับ ขยับขึ้นไปข้างบนนะครับ ขยับขึ้นไปข้างบน หนึ่ง สอง สาม ขยับขึ้นไปข้างบน สาม ช่อง จะเห็นว่าเรามีการเขียนเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ เพราะว่าถ้าขยับซ้ายขวาคือตามแกน x นะครับ ตามแกน x ขยับซ้ายขวาตามแกน x ขยับไปด้านขวา x เป็นบวก ขยับไปด้านซ้าย x เป็นลบ ทำนองในการขยับขึ้นลงคือตามแกน y นะครับ ขยับขึ้น y เป็นบวก ขยับลง y เป็นลบ เห็นว่าจุดเริ่มต้นคือจุด O จุดสุดท้ายคือจุด C มันขยับไปด้านซ้ายแล้วขยับขึ้น ขยับไปด้านซ้าย สี่ ช่องคือลบสี่ ขยับขึ้น สาม ช่องคือ สาม หมายความว่าเวกเตอร์ โอ ซี คือเวกเตอร์ลบสี่ สาม ครับ จะเขียนเป็นลบสี่ สาม แบบนี้ หรือเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ลบสี่ สาม โอเค อ่ะ คราวนี้ ถ้าเรามาดูตัวนี้นะครับ ถ้าจุด A คือ x หนึ่ง y หนึ่ง จุด B คือ x สอง y สอง แบบนี้นะครับ แล้วเราให้จุด A เป็นจุดเริ่มต้น จุด B เป็นจุดสุดท้าย เวกเตอร์ เอ บี เราจะเขียนเป็น a สองลบ อ่า x สองลบ x หนึ่ง แล้วก็ y สองลบ y หนึ่ง นี่คือเวกเตอร์ เอ บี จะเห็นว่าเราเอาจุดสุดท้ายเนี่ย จุดปลายลบจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างครับ ถ้า m เนี่ยมีพิกัดเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง กับลบสอง n มีพิกัดเป็นลบสามกับสี่ ให้หา mn จุดสุดท้ายคือ n ถูกไหมนะครับ เอา n ขึ้นก่อน ลบสามกับสี่เอามาเขียน ลบสาม สี่เอามาเขียน ส่วน m เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือหนึ่งกับ ลบสอง หนึ่งกับลบสองเอามาเขียน จุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้นก็เลยกลายเป็น ลบสามลบกับหนึ่ง นะครับ แล้วก็สี่ลบกับลบสอง นะครับ ก็คือลบชนลบเป็นบวก ข้างล่างนี้ก็เลยกลายเป็น ข้างล่างก็เลยกลายเป็นหกนะครับ ข้างบนกลายเป็นลบสี่ ก็เลยได้เวกเตอร์นี้มานะครับลบสี่กับหก โอเคนะ อันนี้จะเห็นว่า น่าจะ ทำได้กันเลยนะครับ น่าจะไม่มีปัญหา คราวนี้ถ้ามาดูในเวกเตอร์ใน space นะครับเวกเตอร์ในปริภูมิสามมิติ นะครับ ซึ่งหลักการแบบเดียวกัน แต่คราวนี้เราก็เขียนแกน x แกน y แกน z เข้ามานะครับ หมายความว่ามีทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z โอเคนะ พอมีทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z เหมือนเดิมครับ เราจะหาค่าต่างๆ หาเวกเตอร์ ab หาเวกเตอร์ cb ก็เอาจุดท้ายลบจุดเริ่มต้น เช่นเวกเตอร์ a มีพิกัดเป็น สอง สาม ห้า เวกเตอร์ b มีพิกัดเป็นลบสาม หนึ่ง ลบห้า เวกเตอร์ c มีพิกัดเป็น สี่ หนึ่ง ลบสอง ถ้าเราจะหาเวกเตอร์ ab เอาจุดปลายลบจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ เอา b ขึ้นก่อน ลบสาม หนึ่ง ลบห้านี่ไงลบสาม หนึ่ง ลบห้า ลบกับจุดเริ่มต้นก็คือ a สอง สาม ห้าเนี่ยสอง สาม ห้า เอามาลบกันนะครับ ก็ได้ค่าอันนี้มา <coughs> ทำนองการเวกเตอร์ ซี บี ครับ หาเวกเตอร์ ซี บี ก็จุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้น จุดท้ายคือ b อันนี้คือ b ลบสาม หนึ่ง ลบห้า ลบสาม หนึ่ง ลบห้า จุดเริ่มต้นก็คือ c สี่ หนึ่ง ลบสอง สี่ หนึ่ง ลบสอง เอาจุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้นก็เลยได้ค่านี้มานะครับ อันนี้ทำนองเดียวกันเวลาเราเขียนเป็นเวกเตอร์เราสามารถเขียนเป็นแบบนี้ได้ ก็นี้คือเวกเตอร์ลบห้าลบสองลบสิบ มันคือแบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ คราวนี้ในในเรื่องเวกเตอร์นะครับ ในระบบนี้ระบบสองมิติกับสามมิติเนี่ย มันก็จะมีสมบัติต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ สมบัติการเท่ากันของเวกเตอร์ นะครับ ถ้ามันเท่ากันหมายความว่า เวกเตอร์ AB เท่ากับเวกเตอร์ ซี ดี ก็นี่ A กับ C เท่ากัน B กับ D เท่ากันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นสามมิติก็เทียบกันแต่ละตัวเลยนะครับ เอ บี ซี กับ พี คิว อาร์ R พี จี อาร์ นะครับ A กับ P B กับ G C กับ R เทียบกันเลย สำหรับการบวกของเวกเตอร์นะครับ ก็บวกกันตรงๆ คล้ายๆกับหัวข้อเมทริกซ์นะ นะครับตำแหน่งแรกกับตำแหน่งแรกบวกกันนะครับตำแหน่งนี้ บวกกัน สามมิติก็แบบเดียวกัน A กับ P B กับ G C กับ R บวกกันตรงๆเลยนะครับเวกเตอร์ศูนย์นะครับก็ ศูนย์กับศูนย์นะครับหรือจะเขียนเป็นศูนย์บาร์ก็ได้นะครับเป็นศูนย์บาร์นี่คือเวกเตอร์ศูนย์ การลบเวกเตอร์ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ นะเวกเตอร์ เอ บี กับ ซี ดี เนี่ยลบกัน ตัวข้างบนลบกัน ตัวข้างล่างลบกัน ตรงตัวเลย ทั้งสองมิติทั้งสามมิติ การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์นะครับ เอาค่าของตัว m เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ แจงเข้าไปทุกตัวเลยครับ ถ้าเป็นสองมิติก็แจงไป สามมิติก็แจงไปเหมือนเดิมนะแจงไปทุกตัว โอเคนะครับ อ่า ได้แบบนี้มา ตัวอย่างครับ กำหนดให้ u คือเวกเตอร์อันนี้ สาม ห้า ส่วนเวกเตอร์ v เนี่ย ลบสอง สี่ และ a เล็กนะครับ คือลบสาม ให้หาค่าของ u บวก v u ลบ v ลบ u แล้วก็ตัวนี้ a คูณ v a คูณเวกเตอร์ v u บวก v เขียนมาให้แล้วนะครับ u บวก v บวกกันตรงๆเลยเห็นไหม สองตัวนี้บวกกันสองตัวนี้บวกกัน สามกับลบสองนี่ครับสามลบสอง ได้หนึ่ง ต่อมาครับห้ากับสี่เนี่ยห้ากับสี่ได้เก้า ครับบวกกัน ถ้าลบกันก็ตรงตัวเหมือนเดิมครับ u ลบ v อ่ะเขียนด้านนี้ก็แล้วกัน u ลบ v อ่ะก็เอา u ตั้ง ลบด้วยเวกเตอร์ v ครับ แล้วคิดเลข u ลบ v ก็เลยได้กลายเป็นสามลบลบสอง สามบวกสองได้ห้า ห้าลบสี่ได้หนึ่ง ได้แล้วนี่คือ u ลบ v โอเคนะครับ ต่อมาลบ u ครับ ลบเวกเตอร์ u ก็เอาลบคูณเข้าไปในเวกเตอร์ u ก็ได้เป็นลบสามกับลบห้า นะครับ u คือข้อนี้ เอาลบแจงเข้าไป ครับ ตอบแล้ว ต่อมาเวกเตอร์ a คูณเวกเตอร์ v นะครับ a คือลบสาม ลบสามคูณเข้าไปกับเวกเตอร์ v ก็จะเป็นลบสาม อันนี้คือเวกเตอร์ v คือลบสองกับสี่ เอาลบสามแจงเข้าไปก็เลยกลายเป็นหกกับลบสิบสอง ได้แหละแบบนี้ นะ อันนี้น่าจะไม่มีปัญหา นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับอีกหน้าถัดไปนั่นเอง คือตัวนี้ โอเคนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่หก อันนี้จะทำให้ดูแค่บางข้อนะครับ ข้อที่เหลือให้ลองไปทำเอง ให้หาเวกเตอร์ เอ บี กับ บี เอ นะครับ ถ้าหาเวกเตอร์ เอ บี ก็เอา b ขึ้นก่อน สามกับลบห้า ลบด้วย เวกเตอร์ a ครับ ลบสองกับสอง ลบชนลบเป็นบวก ข้างบนก็เลยกลายเป็นสามบวกสองเป็นห้า ข้างล่างกลายเป็นลบเจ็ด ได้ละ นี่คือเวกเตอร์ เอ บี เวกเตอร์ บี เอ ครับ ครับ เอา A เอาจุดเริ่มจุดสุดท้าย จุดสิ้นสุดเนี่ยขึ้นก่อน ครับ จุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้น ลบด้วยเวกเตอร์ b ครับ b คือสามลบห้า แค่นี้แหละ คิดเลขครับ ได้เป็นลบห้ากับเจ็ด เห็นนะ จะเห็นว่า เอ บี กับ บี เอ เนี่ยเป็นยังไงกันครับ เอ บี กับ บี เอ เป็นนิเสธกันถูกไหมครับ เห็นว่าอันเนี้ย ถ้าเราเอาลบคูณเข้าไป ก็จะกลายเป็นตัวนี้เลยเห็นปะ นะครับแค่เอาลบคูณเข้าไปปุ๊บเนี่ยเหมือนตัวนี้แหละ นะเพราะว่าเวลาเราเขียนกลับกันนี่คือเป็นนิเสธเพราะฉะนั้นข้อต่อๆมาเนี่ยเราอาจจะสลับแบบนี้ เอาลบแจงเข้าไปจะได้ดูง่ายขึ้น ไม่ต้องมาคิดเลขหลายรอบ ข้อสาม จะหาเวกเตอร์ เอ บี นะครับก็เอา b ขึ้นก่อน เพราะจุดสุดท้ายคือ b ลบหนึ่งลบสอง สอง ลบกับเวกเตอร์ a ครับเวกเตอร์ a คือลบหนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับเมื่อลบกันก็ข้างบนครับลบหนึ่งลบลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งบวกหนึ่งได้เป็น ศูนย์ ต่อมาลบสองลบหนึ่งได้เป็นลบสามต่อมาสองลบสามได้เป็น ลบหนึ่ง นี่คือเวกเตอร์ เอ บี เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ บี เอ ครับ ก็เอา เวกเตอร์ เอ บี เนี่ยเอาลบแจงเข้าไปก็เลยกลายเป็นสาม อ่ะศูนย์ สามแล้วก็หนึ่ง ได้แหละ โอเคนะครับส่วนข้อที่เว้นไว้นี่ให้ไปลองทำดู ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ ตัวอย่าง ข้อหนึ่งนะครับ สอง เอ ลบ b นะครับถ้าเขียนเลยทีเดียวนะ สอง เวกเตอร์ a ลบ b สองคูณเวกเตอร์ a ครับ ก็จะกลายเป็นอันนี้คือเวกเตอร์ a นะเอาสองแจงเข้าไปกลายเป็น ลบหก ลบสอง ลบกับเวกเตอร์ b ครับอันนี้คือเวกเตอร์ b คือสี่ สอง แล้วคิดเลข จะได้เป็นลบหก ลบหกลบกับสี่ลบหกลบสี่กลายเป็นลบสิบ ลบสองลบกับสองกลายเป็นลบสี่ครับ แค่นี้แหละ ให้หานิเสธของตัวนี้ อ่า อันนี้นี่ รวมเลขได้เลยนะ ลบ สาม บี บวก สอง บี กลายเป็น ลบ b นิเสธของลบ b ก็คือ b ครับ นิเสธของลบ b คือ b เพราะฉะนั้นหา b ครับ b ก็เลยกลายเป็นอันนี้ สี่ สอง เอาจากโจทย์มาตอบได้เลย โอเคนะ ถ้า ถ้าไม่ใช่ลบ b เนี่ยเป็นตัวอื่นนะครับเราก็หาไอ้ก้อนเนี้ยหาเสร็จปุ๊บค่อยเอาลบแจงเข้าไป โอเคประมาณนี้นะครับ นะหัวข้อของวันนี้น่าจะ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้อีกนิดนึง เมื่อกี้ ให้หาแบบข้อหนึ่งเนี่ย ให้หาเวกเตอร์นะครับแล้วจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด นะครับเวกเตอร์ของเราเนี่ยก็มาจากจุดสิ้นสุดกับจุดเริ่มต้นลบกันใช่ไหมครับจุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้น ก็จะได้เวกเตอร์ตัวนี้มา เช่นอันนี้จะเห็นว่าอันนี้คือเวกเตอร์ อันนี้เป็นจุดหมดเลยครับ อันนี้เป็นจุด อันนี้ก็เป็นจุดนะครับ เอามาลบกันครับ จุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้น จุดท้ายคือแปดลบหนึ่งลบกับจุดเริ่มต้นก็คือลบเจ็ดกับลบห้านะครับ ก็คิดเลขมาได้เป็นสิบห้ากับสี่ได้ละสมมติมาดูข้อสองแบบนี้ เวกเตอร์ห้าลบหนึ่งนะครับ จุดเริ่มต้นคือสามลบสี่และจุดสิ้นสุดคืออะไรอ่ะ สมมติถ้าเราให้จุดสิ้นสุดคือ x y นะครับ ให้จุดสิ้นสุดคือ x y ให้จุดสิ้นสุดคือ x y นะครับ ไอเวกเตอร์ตัวนี้ก็มาจากจุดสิ้นสุด ลบจุดเริ่มต้นสามกับลบสี่นี่ไงโอเคนะครับ บรรทัดแรกอยากหาค่า x ลบสามไปด้านขวานะครับ ก็กลายเป็นแปดบรรทัดต่อมา อยากหาค่า y ลบชนลบเป็นบวก อันนี้คือบวกสี่ บวกสี่ไปด้านขวา ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งลบสี่เป็นลบห้าครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้นักเรียนไปลองทำข้อที่เหลือดูนะครับ ในหน้า สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ หน้า สามสิบห้า สามสิบหก แล้วก็ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด นี่ดูถึงแค่ข้อ ข้อหกก็พอแล้ว โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็จะค้างไว้แค่นี้นะครับ ครั้งหน้ามาดูต่อนะครับ สวัสดีครับ